ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันว่าตัวเองเนี่ยบินได้นะคะ ชายหญิงคนไหนที่ฝันว่าตัวเองบินได้นั้น คิดว่าโอ้ฝันแบบนี้ต้องดีแน่เลย ลอยได้บนอากาศประมาณนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่ามันจะดีมากหรือดีน้อยแบบไหน มีเรื่องอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษบ้าง วันนี้เรามีคำตอบมาให้ได้ชมได้ฟังกันนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังไว้เลย เรื่องทะเลาะวิวาท เรื่องมีปากมีเสียง ไม่ว่าจะเป็นกับคนในบ้าน คนนอกบ้านกับเพื่อนฝูง แล้วก็สังเกตอารมณ์ตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ร้อนเป็นพิเศษ เหมือนจะชิลๆแต่ไม่เลย ใครพูดอะไรช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะเข้าหูเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะกับคนรักนั้น อารมณ์แปรปรวนเป็นอย่างมาก พูดนิดพูดหน่อยเราก็ไม่ค่อยชอบแล้ว ช่วงนี้ให้ระวังอารมณ์ตัวเองดีๆด้วยนะคะ ความรักด้วยคนที่โสดอยู่ ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาจีบมาก แต่ยังไม่ถูกใจ ยังไม่ใช่สำหรับเรานะคะ ให้รอไปก่อน แล้วก็คนที่มีแฟนอยู่แล้ว ให้ระวังเรื่องมีกิ๊ก ให้ระวังเรื่องมือที่3นะคะ ไม่ว่ากับเราเองคุณอาจจะแอบไปชอบใคร แอบนอกใจนิดๆหน่อยๆ แต่นั่นคือปัญหาเริ่มต้นนะคะ ให้ระวังไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นกับเราหรือว่ากับคนรักเรา มือที่3กำลังจ้องแล้วนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังด้วย เรื่องการเงินแล้วก็การงานบ้าง ช่วงนี้นะคะ การงานของคุณอาจจะเจอปัญหาหน่อย ใครที่กำลังประสบพบเจอปัญหาอยู่ช่วงนี้ก็ยังไม่มีทางออกนะคะ ยังหาอะไรที่จะมาแก้ไขไม่ได้ระยะนี้สิ่งที่เราต้องมีก็คือความอดทนต้องมีให้มากๆเลยสำหรับใครที่ฝันว่าตัวเองบินได้ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าคุณจะเบื่องาน รู้สึกว่างานจำเจ รู้สึกว่าเจ้านายจู้จี้จุกจิก เพื่อนร่วมงานน่ารำคาญ ช่วงนี้มองไปทางไหนก็มีแต่สิ่งที่น่ารำคาญ แปลกไหมคะ ทั้งๆที่ฝันว่าตัวเองบินได้ก็คือ บินไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่ายังหาที่ลงไม่ได้แล้วถ้าเกิดใครฝันว่าตัวเองบินได้อยู่ๆตกลงมา อันนี้ยิ่งแย่เลยนะคะ ให้รีบทำบุญด่วนเลย แต่ก็ยังมีเรื่องดีอยู่บ้าง เพราะว่าถ้าเกิดใครฝันว่าตัวเองบินได้นั้น ถือว่าโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีมาพอสมควรนะคะ ตัวเลขนำโชคได้แก่เลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 9 นะคะ 6 7 9 เอาไปใส่กับตัวเลขที่คุณชอบได้ แต่ตัวเลขเด่นก็คือเลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 9 อย่างเช่น 6 7 9 7 เอา 6 ไปใส่กับตัวอื่นก็ได้ อย่างเช่น 6 2 9 2 7 2 ประมาณนี้นะคะ แต่ตัวเลขเด่นก็คือเลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 9ส่วนใครที่อยากรู้ว่าการแก้เคล็ดเกี่ยวกับความฝันนี้ทำยังไงถ้าเกิดฝันไปแล้วเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เขาบอกให้สวดมนต์นะคะ บทสวดประจำวันเกิดของตัวเองหาดูได้นะคะ ใน Google ก็มีในหนังสือสวดมนต์ส่วนใหญ่ก็จะมีไว้นะคะ นั่นคือการแก้เคล็ดเบื้องต้น เอาละค่ะ ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี ฝันดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ